สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิค่ะสำหรับใครนะคะที่ใช้รถ TOYOTA REVO นะคะแล้วรู้สึกนะคะว่าเครื่องเสียงเดิมนะคะยังไม่ตอบโจทย์ค่ะอยากอัปเกรดนะคะชุดระบบเครื่องเสียงนะคะให้หนักแน่นและก็เร้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะและก็ฟังเสียงในรถนะคะให้สมจริงมากยิ่งขึ้นค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพาไปชมนะคะเทคนิคและก็ชุดเครื่องเสียงที่จะนำไปติดตั้งในรถ TOYOTA REVO คันนี้กันค่ะ ค่ะเมื่อเราถอดแผงประตูเดิมในรถ TOYOTA REVO ของประตูด้านหน้านะคะก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เป็นแผ่นพลาสติกนะคะซึ่งไม่สามารถซับเสียงใดๆภายในรถได้ค่ะแล้วก็มีรูรั่วนะคะเช่นเดียวกันเลยค่ะกับประตูด้านหลังค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวช่างนะคะก็จะมาอัปเกรดชุดลำโพงนี้นะคะเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นไงค่ะเดี๋ยวเราพาไปชมกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะพามาชมนะคะประตูด้านหน้านะคะของรถ TOYOTA REVO กันค่ะ นี่ค่ะสำหรับงานติดตั้งของทางร้าน Overhorn Sound บางกะปินะคะเห็นไหมคะ damp สีเงินตัวนี้นะคะ สามารถอุดรูรั่วนะคะต่างๆนะคะภายในแผงประตูเดิมของตัวรถ REVO นะคะก็ทางร้านนะคะใส่ใจนะคะรีด damp นะคะเข้ากับ body เดิมนะคะของรถ TOYOTA REVO ค่ะและนอกจากนั้นนะคะคันนี้ค่ะก็ยังได้ติดตั้งชุดลำโพงใหม่นะคะซึ่งคันนี้ค่ะเป็นชุดลำโพงนะคะของทางค่าย jbl ค่ะติดตั้งนะคะเข้าช่องตำแหน่งเดิมนะคะได้อย่างลงตัวเลยค่ะแล้วลำโพง2ทางอันนี้นะคะก็จะเป็นตัว Passive Crossover นะคะ และก็ชุดลำโพง Tweeter ค่ะก็จะติดตั้งไว้บนตำแหน่งด้านบนนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพามาชมนะคะงานติดตั้งชุดลำโพงของประตูด้านหลังในรถ TOYOTA REVO กันค่ะคันนี้นะคะอันดับแรกเลยค่ะ คันนี้นะคะ damp ใช้ damp นะคะก็ damp สีเงินตัวนี้นะคะจะช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกนะคะแล้วทำให้รถของเรานะคะเงียบยิ่งขึ้นด้วยค่ะ damp ตัวนี้นะคะก็จะซับเสียงนะคะก็คือรีดเข้ารูปกับ body โครงสร้างเดิมของตัวรถ REVO เลยค่ะและนอกจากนั้นนะคะคันนี้ค่ะก็ยังอัปเกรดนะคะชุดลำโพงนะคะเป็นชุดลำโพงแกนร่วมนะคะ2ทางนะคะแบบรวมชิ้นแบบนี้เลยค่ะสามารถติดตั้งนะคะเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมในรถ TOYOTA REVO นะคะโดยไม่ต้องไปดัดแปลงนะคะหรือเปลี่ยนแปลงใดๆของตัวรถค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพามาชมนะคะงานติดตั้งนะคะตู้ซับตรงรุ่นในรถ TOYOTA REVO กันค่ะและนี่นะคะเราก็อยู่ภายในรถ TOYOTA REVO แล้วค่ะนี่นะคะตู้รุ่นนี้เป็นตู้ไฟเบอร์นะคะตู้ซับขนาด10นิ้วนะคะตรงรุ่นสามารถติดตั้งกับช่องตำแหน่งเดิมทางด้านหลังของรถ TOYOTA REVO ได้อย่างลงตัวนะคะทางร้านก็ wiring ระบบสายเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าซูมมาหน้าซับนะคะก็จะเท่ๆแบบนี้เลยนะคะนอกจากนะคะตู้สวยๆแบบนี้นะคะให้เสียงที่หนักแน่นแล้วก็เร้าใจภายในรถ TOYOTA REVO ยังไม่พอค่ะตู้รุ่นนี้ก็สามารถนะคะติดตั้งนะคะโดยไม่เสียพื้นที่ใช้สอยต่างๆภายในรถด้วยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันในรถ TOYOTA REVO แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาพาทดสอบเสียงจริงในรถคันนี้กันค่ะ
With me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders.
ค่ะเป็นไงกันบ้างคะหลังจากที่เราลองฟังเสียงในรถ TOYOTA REVO นะคะบอกได้เลยค่ะคันนี้นะคะครบทุกอรรถรสนะคะรายละเอียดของชิ้นดนตรีต่างๆนะคะก็ถ่ายทอดออกมาได้อย่างลงตัวนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ใช้รถ TOYOTA REVO นะคะและรถนะคะค่ายอื่นๆค่ะอยากอัปเกรดนะคะชุดเครื่องเสียงค่ะให้รถของเรานะคะได้เบสที่หนักแน่นเร้าใจนะคะและก็รายละเอียดเสียงเพราะๆแบบรถ TOYOTA REVO คันนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญที่ร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยนะคะ ร้านค่ะตั้งอยู่ที่ปากซอยถนนเสรีไทย 33 นะคะ หรือว่าสามารถนะคะติดต่อสอบถามมาที่ Line @overhorn ได้ค่ะในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ